ครับเป็นรายการใหญ่เวทีลุมพินีครับศึกแชมเปี้ยนเกียรติเพชรชมบรรยากาศสดการชั่งน้ำหนักจากคุณกันศรีภักดีครับ
มาก่อนติดตาชั่งศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรที่ช่อง ยี่สิบแปด ของเราจะถ่ายทอดสดในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านในสนามมวยรวมไปถึงโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับเข้าร่วมรายการในวันนี้ก่อนจะคุยกับทั้งสองคนครับไปเช็คผลของศึกมวยไทยราชดำเนินเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ คู่เอกนำรายการครับของศึกเพชรยินดีชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเป็นทางด้านคมปตักซินบีมวยไทยที่เอาชนะคะแนนทางด้านโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปไปได้ปิดฉากยอดค่าผ่านประตูกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทสัปดาห์หน้าเป็นหน้าที่ของศึกเชฟบุญธรรม ส่วนศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรในค่ำคืนนี้ครับคู่เอกนำรายการชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยครับเป็นแสงมณี เป็นแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมกับทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามโดยเมื่อเช้านี้แสงมณีชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดสาม ส่วนชูเจริญชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์ไปฟังเสียงความพร้อมของทั้งคู่ครับ
ไฟต์นี้ก็เตรียมตัวมาดีครับสามอาทิตย์ ไม่มีสะดุดครับ ฝากแฟนมวยทุกๆท่านช่วยเชียร์ผมชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับผม
เตรียมตัวมาเต็มที่ครับ ก็มาพิสูจน์ฝีมือกับพี่เขา ก็ ชกกันให้เต็มที่ครับ เพื่อเพื่อที่ให้แฟนมวยติดใจแล้วก็ก็ฝากแฟนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้มวยคู่นี้ด้วยครับ
มาคุยถึงเรื่องการรักษาความปลอดภัยกับท่านในสนามมวยครับหลังจากเกิดเหตุการณ์การปะทะกันของแฟนมวย วันนี้จะมีมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษไหมครับ
ทางสนามมวยลุมพินีได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลบางเขน สารวัตรทหารที่อยู่ในเขตของกรุงเทพมหานคร เราได้เพิ่มกำลังพลนะครับแล้วก็เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่นะครับก่อนมีมวยชก เราจะจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเข้าชมมวย นะครับ ในระหว่างที่พวก แฟนมวยได้เข้าสนามมวยเราก็จะมีการตรวจตราอาวุธ ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับเรารับรองว่าที่สนามมวยลุมพินีไม่มีการนำอาวุธเข้ามาในสนามมวยลุมพินีอย่างเด็ดขาดครับไม่ว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ อันลำดับต่อมาก็คือในการที่จะนำอาวุธปืนเข้ามาในในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับผมได้ขอความร่วมมือกับกับเซียนมวยกับคนที่มาดูมวยทุกๆท่านว่าเรามาดูมวยด้วยความสนุกสนานกันดีกว่าเราอย่าไป มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเลยนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ได้บอกร้านค้าบริเวณโดยรอบแล้วว่าเราไม่รับฝากอาวุธปืนที่บริเวณร้านค้าเด็ดขาด
ครับ
ถ้ารับฝากอาวุธปืนถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
ครับ
และหลังจากมวยเลิกนะครับก็มีอีกอีกมาตรการหนึ่งคือว่าเราได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดต่างๆประมาณยี่สิบคน
ครับ
และถ้าในกรณีมวยคู่สุดท้ายเริ่มชกเมื่อไหร่ปั๊บเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่มาประจำเพื่อให้เกิดความมั่นใจในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่มาชมมวยครับ
ครับ ครับ คุยกับท่านโปรโมเตอร์วันนี้ฝากสั้นๆกับแฟนมวยถึงวันนี้นะครับเป็นการฉลองวันเกิดด้วยครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทางสนามมวยเวทีลุมพินีที่ให้เกียรติผมในในการจัดมวยวันนี้ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการนัดประวัติศาสตร์อีกนัดหนึ่งของสนามมวยเวทีลุมพินีเพราะจะใช้ชื่อว่า มวยไทยใต้ร่มพระบารมีพระบารมีครับเพื่อเฉลิมฉลอง เกียรติพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเนื่องในวโรกาสพิธี พระบรมราชาภิเษกนะฮะส่วนคู่มวยก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าอัดกันเต็มรายการฮะแล้วแถมที่แน่ๆก็จะมีการแจกรถโตโยต้าวีออสสองคันนะพร้อมทั้งเหรียญล็อกเก็ตอีกสามสิบเหรียญนะพร้อมทั้งมีเสื้อเหลืองแจกกับแฟนบัตรมวยอีก หกพันห้าร้อย ตัวท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องแฟนบัตรมวยร่วมมาร่วมกันมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมวยของเราด้วยครับ
ห้ามพลาดเลยครับสำหรับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกตเพชรครับช่อง ยี่สิบแปด ของเราถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ